ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดจุดเน้นในเรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในโรงเรียน ที่จะต้องมีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย จึงให้สถานศึกษาดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข โดยพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน ไม่เป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อ และสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียน คุณครู และผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม ได้ดำเนินการพัฒนาห้องสุขาให้บรรลุ 5 ประการ ก็คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ดังนี้ โรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม ได้มีการจัดหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับนักเรียนในการทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำทุกวัน มีการซ่อมแซมประตูให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย มีระบบน้ำประปาไหลแรง และไฟส่องสว่าง มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และมีถังขยะ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้เรียบร้อยและร่มรื่น ปัจจุบันโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม ได้ผ่านการประเมินเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุขระดับ 3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย และจะมีการปรับปรุงมาตรฐานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เพื่อความสุขของผู้เรียน